สวัสดีครับ บ้านสวนลุงติ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้มีพี่เขาเอาพระบูชาหลวงปู่ทวดหน้าตัก3นิ้วมาให้ชมนะครับ ก็เลยลองไปหยิบตำราหลวงพ่อทวดมาดูนะครับ เพื่อเปรียบเทียบดูว่าทรงพิมพ์เนี่ยจะไปตกอยู่ในยุคไหนได้บ้างนะครับ ก็มาดูตรงเส้นตรงใต้ฐานเนี่ย ตรงระหว่างกลางๆเนี่ยนะครับ รู้สึกว่าเส้นตรงฐานตรงเนี้ยจะไปคล้ายกับหลวงพ่อทวดปี 2500 นะครับ แต่พอดูเนื้อหาต่างๆ หมุนไปหมุนมานะครับ ทองเนี่ยก็น่าจะเหมือนเพิ่งจะมาติดนะครับ แล้วก็ ใต้ฐานเนี่ยเขาจะมีเหมือนเจาะรูอุดผงนะ เดี๋ยวลองวางเทียบกันหนังสือดีนะ เขาเหมือนถ่ายภาพเหมือนเท่าองค์จริงมาเลยนะครับ ก็เลยเอาไปวางเทียบกันดูก็ปรากฏว่า ใกล้เคียงขนาดไซส์ลองเอาไม้บรรทัดวัดดูแล้วด้วยนะครับ ก็3นิ้วนะ หน้าตักองค์นี้นะครับ แต่ดูจากความเปียกของเหมือนเขาเหมือนทารักอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วมันดูเปียกๆนะ ผมรู้สึกว่า ความแห้งเนี่ยเหมือนอายุไม่น่าจะแบบเก่าไปถึงแบบ 60-70 ปีอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมยังดูเปียกๆเนี่ยนะครับ ใต้ฐานก็มีอุดเป็นอย่างเงี้ย เหมือนมีรูเราเจาะ ถ้าเอ็กซเรย์เนี่ย ก็จะคงรู้นะว่าเป็นการอุดอะไรข้างในหรือเปล่านะ ก็คงต้องหาที่เอ็กซเรย์ดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ศึกษากันไปเรื่อยๆนะ หนังสือก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะบรรทัดผมก็มาวางไว้ เนี่ยนะครับ หลวงพ่อทวดเนี่ยมีแบบพระบูชารุ่นเก่าๆเนี่ย หลายพศเลยนะ ผมก็เลยลองเปิดตำราเพื่อศึกษาไปในตัวนะครับ เนี่ยนะครับเล่มนี้นะ อย่างน้อยก็ขอบคุณหนังสือเล่มนี้ด้วยนะ ที่ช่วยแบบ เป็นข้อมูลเบื้องต้นในการแบบใช้ในการศึกษาเพื่อสะสมนะครับ ก็เลยได้มีโอกาสเปิดอ่านไปด้วยเลย กระตุ้นความรู้สึกอยากเรียนรู้ให้เราได้ด้วยนะครับ ถึงจะทำใหม่หรือทำเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อยว่ากันอีกที แต่อย่างน้อยก็ ให้เราได้มีความรู้สึกอยากศึกษาสะสมกันต่อไปนะครับเพื่อนๆ หลวงพ่อทวดนะครับ รูปของท่านก็สักการะได้หมด เพราะท่านเป็นพระโพธิสัตว์นะครับ ผม ถึงไม่ปลุกเสกก็ใช้ได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ